ตบเลยพี่โอ้โหไอ้นี่เขาแข่งกันแล้วเหรอ
เสื้อผมที่ไหนอ่ะ
คุณนุ่งโตอยู่เนี่ย
เสื้อผมที่ไหน
คุณจะไปรู้ไหมเนี่ย
ผมไม่ได้ ผมไม่ได้เสื้อตัวเนี้ย
350ซื้อดิ
นะ ผมมี ไม่เป็นไรผมมีเสื้อ
เก่า
ตีท้ายธุรกิจพิชิตรีเฟอร์อยู่ ตะวาใส่อยู่ มีไหมมีอยู่แล้ว
มีแต่ไม่ได้แล้ว
เป็นหนึ่งไม่ได้เหรอ
กินข้าวอยู่นี่เองนอกอ่ะ
เมื่อวานพี่เอาเสื้อนั้นมาใส่นะตีท้ายธุรกิจพิชิตรีเฟอร์เฮียยังมีอยู่
ได้ครับ โยกผมโยก
ไอ้ที่หนึ่งเชียร์อันนี้เหรอเชียร์นี่เหรอ
จริงแล้ว
เอาเชียร์นี่เหรออุ้ยเฮ้ยพี่บุ๋มด้วยนะ2-0กลับมาชนะ3-2
โอ้ย โอ้ยเครื่องร้อนช้าเครื่องร้อนช้าเครื่องดีเซลไง โอ้ย เรียกต่อ
ยังเอาไม่แต่จริงๆเนี่ย ผมว่าคู่นี้สมแล้วกับเป็นคู่ชิงของผู้หญิง ดูจากอายุอานามก็รุ่นเดียวกัน ก็ อายุอานามรุ่นเดียวกันนะ อายุอานามรุ่นเดียวกัน
เมื่อกี้มึงว่าไงดำ
แต่ดูพี่พึ่งน่าจะอายุอ่อนกว่า
เมื่อคือจะชนะก่อนดิ
พี่พึ่งอายุอ่อนกว่า
มั่นใจมั่นใจ ครบ เราไปเช็คแล้ว อย่าดมอย่ามองอย่าลมอย่าลืมเป็นลมแล้วเป็นลมแล้ว น้ำมันมวยไหมพี่บุ๋ม
อันนี้ก็เก่งจริงเลย น้องรุ่น สี่กันไม่พอ ผู้ชิงผู้หญิงพักกันเยอะๆนะครับให้เวลาเขาพักเยอะๆหน่อย
กระปุกน้ำเกลือน้ำเกลือน้ำกรอยาดมยาหมองอย่าลืมนะฮะ
เออ
เตรียมรถไว้ด้วย
ให้พี่ยาดมยาหมองเลยอมดมหมองอมดมหมอง
รอครบดมเลยเหรอ
ใจเย็นพี่บุ๋ม
ลูกเดียวลูกเดียว ลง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 2 เมตรรับได้ละ
ยิงไม่ได้แข่งขึ้นเลย
เยี่ยม
เสร็จแล้วใช่ไหม กรรมการอื่นๆน่ะ
รับอย่างเท่
คุณน่ะกรรมการวงฟอร์ดแล้วไอ้น่ะ กรรมการวงฟอร์ดอื่นๆน่ะ
ทำการเลยนะครับ
วงฟอร์ด
ไหนไม่ ฟอร์ที่ไหน
มง มง
เฮ้ยทำไมเป็นมงฟอร์ดอ่ะ
สีมันกลมเกลืนกันไปได้
โอ้
3-1
พี่บุ๋มไม่ได้ลูกเสิร์ฟแปะยอม พูดถึงผู้หญิงเสิร์ฟแบบนี้ผู้หญิงรับยาก ผู้ชายรับได้แต่ผู้หญิงรับยาก
มันรอบนอกไงก็เก็บของได้มา
แต่พี่นั่นก็ไม่เหนียวนะ พี่โฟกัสเนี่ยเหนียวเหมือนกันนะ
ไม่ได้
โอ้
ตอนไปแรกอะพี่ดูไม่ว่ามีแต่ข้าวเหนียวแล้วข้างในมีของไหม
อย่างนี้ที่มันต้องเจอกับนักกีฬาคือนักกีฬามันก็จะดีขึ้น
เส้นขาว ยาก
แต่3-8 ปีแล้วนี่แม่งเก่งมากบอลโล ถ้าไม่เป็นสมาธิก็ไม่ว่า หกแล้ว6-3
พี่บุญ
6-3
เซตเดียว
ปีนี้ใช่ขออีก5 แต้มได้แชมป์แล้ว โอ้โห
พี่บุ๋มเร็วเร็วข้าวหมูทอดรออยู่
เฮ้ย4 แต้ม4 แต้ม 4แต้ม
พี่บุ๋มเร็วเร็วข้าวหมูทอดรออยู่
4 แต้มได้แชมป์อีก4 แต้มได้แชมป์ที่บุกมาอีก4 แต้มแชมป์2 สมัย
สมาธิ
ปีหน้าเก๋แกเป็นสมาธิก่อนนะแกจะได้เป็นแชมป์2 สมัยแล้วก็ไม่ต้องมาแข่งแล้วได้ขึ้นไปอยู่บน Hall of Fame ไม่ใช่
เขาไม่ให้ลงแข่งแล้ว
ไป7-3
เขาเอาไปกินเซลฟี่ใช่ไหม
พี่บุ๋มแม่งมือซ้ายอ่ะบอกเลยว่าเจอนักบอลมือซ้ายแม่งเล่นยาก ผมเจอนักกีฬามือซ้ายเลย เราตบเข้าแบ็คมันกลายเป็นเข้าโฟร์มันเฉยอย่างเงี้ยแย่ อีก3 แต้มอีก3 แต้ม 3 แต้มได้แชมป์แล้ว
รอบ
ต่อให้ เย้มาดามอีก3 แต้มได้แชมป์แล้วเร็วๆมาดามอีก2 แต้มอีก3 แต้มจะชนะโฟกัสได้แชมป์นะครับมาดาม
อีกสองแต้ม
อีก2 แต้มแล้วจะชนะโฟกัสได้แชมป์แล้วมาดามโอ้ยพี่บอยด้วยดิโทษทีนะ
เยี่ยม
เอาได้ยินแล้วเอาโทษที
ฝั่งนี้ไม่เป็นไร
เดี๋ยว
เขียวสุด
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
อ้าว championship point
ไส้อั่วรออยู่
Championship point
ไส้อั่วรออยู่
2 ปีซ้อน ต่อสุดยอด
มากินข้าวมากินข้าว
เกรีบเก็บ หมูทอดจะเหลืออยู่เกรีบ
2 ปีซ้อน2 ปีซ้อน ที่ผมบอกได้แชมป์ดีใจไม่กินเหล้าให้ผม พี่ก็ไม่กินให้ผมไหม สุดยอด ต่ออายุอัตโนมัติไหม
เย้ โอ้ย
ต่ออายุ
เก่งอย่างเดียวไม่ได้ต้องดวงดีด้วย
บอกประธานนะต่ออายุอัตโนมัติเลย
ว่าอย่างนี้ละคนละ900นะประมาณ
รู้แล้วว่าได้รับความชอบ
โอ้โห
หนึ่ง
โอ้ยจบลง
เอาอย่างไรวะคนละพันเนี่ยจบเลยนะ
จบเลย เขามีความเสี่ยงในการโต๊ะเรา ยาวต้องเสียสละ
Thank you ไปแล้วไปแล้ว
โอ้
ไปงานต่อ
2-2
พี่บุ๋มเอาน้ำไหมน้ำไหมคะ
ก็ยัดกัน
ถ้าได้ตอนลูกจุดอะตบได้
ของพี่หมดแล้ว ไข่กินแล้วไข่ดูแล้วค่ะ ไข่ดูแล้ววาง
ถ้าเป็นละออนนี่ดูไปกันได้ยังไง
ครูเลขสองครูสองทำไม แน่ ไหนน้ำจิ้มไหน
เดี๋ยว
ถ่ายมาทางนี้สิ
เข้ารอบอย่าง
จีเนียสอยู่ทางนี้
เข้ารอบกับพี่
ถ่ายรูปถ่ายรูปกัน
ถ่าย
แต่ถ้าจะรอด
ถ่ายรูปถ่ายรูปพี่ผมพี่ผมเหรอ มามามา
เลขสองเลขสอง
ที่หนึ่งสิสองอะไรหนึ่ง
สองสมัยไง
สองสมัยสองสมัยหนึ่งสองอันกะหนึ่งสอง
หนึ่งสองอัน
หนึ่งสองข้างนี่
ดี
โชค
ต้องโชคด้วยเหรอ
เก่งไม่พอต้องพึ่งโชคด้วย ไอ้ยา
สีมากเลย88
เข้าไปตรงตุ๊บตุ๊บ เข้าแล้ว อยู่ไปอยู่มา เขาก็ซื้อไปซื้อมา ตั้งแต่วงการหลักจะเหลือผม
ก็ขนาดสั้นแล้วเนี่ย
และ
11
นี่เมียไปส่งขนาดเมียก็ไม่งั้นมันก็ต้อง ไปส่ง สอนรถยนต์ไปก่อน เอารถเครื่องไปกับปิ๊กหลงแทนเลย แต่แก๊ส139 บาท
เยี่ยม เยี่ยม เหนียวไว้เหนียวไว้
ฟรีรายเดือนเดือน ฟรีรายเดือนฟรีรายเดือน จะนำเสนอ คนไข่กับแข่งอ่ะ ฟุตบอลกับบ้านเลยค่ะใจกันเราเป็นเสา บอกว่าเขาจะเดือดร้อนหรอ ฟุตบอลกับบ้านจะเป็น
ให้ลูกกลับไปเมื่อกี้มันอยู่กับที่ ตียากขนาด เขาแน่นอนลูกแบบเขาเลย
มีคนงาม มีคนงาม
แชมป์ประเภทคู่ต่อนี่ ที่ผมบอกว่าจะเอาแชมป์ประเภทคู่ต่อด้วยนะ ดีไหมครับดีมากนะกราบแล้วกราบแล้ว
โอ้ สองลูก
ลูกสุดท้ายครับ เสิร์ฟเลยครับสองลูกรวด สองลูกสุดท้ายพี่ได้อยู่
ลูกเดียวลูกเดียวลูกเดียว ไม่ใช่แค่เกมไงมันเซตเลย
เอาละลูกสุดท้ายพี่
เดียวได้ ต้องบอกก่อน
มาแคนปีที่แล้วได้แล้วเพียน
เราประมาณหลัง
ขึ้นได้แล้ว